มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศรุ่นใหม่ทดแทนเครื่องบิน F สิบหก ที่ใช้งานมานานนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับได้อนุมัติวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อจัดซื้อเครื่องบินขับไล่จำนวน สี่ ลำนะครับมาทดแทนเครื่องบิน F สิบหก แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าตกลงจะเป็นการซื้อเครื่องบินรบรุ่น F สามสิบห้า เหมือนที่ผู้บัญชาการทหารอากาศได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ โดยเรื่องนี้นะครับได้เปิดเผยโดยโฆษกของกองทัพอากาศครับ พลอากาศตรีประภาส สอนใจดี เปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบที่มีวงเงินเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทในการผูกพันงบประมาณนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับก็คือจะผูกพันงบประมาณไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพื่อที่จะจัดซื้อเครื่องบินมาทดแทนรุ่น F สิบหก นะครับแต่กองทัพอากาศจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับเพื่อดูว่าเครื่องบินรุ่นใดเหมาะสมก่อนนะครับโดยมีคณะกรรมการทำงานขึ้นมาสองชุดนะครับก่อนที่จะตัดสินใจแล้วทำรายละเอียดเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับว่าเครื่องบินที่จะจัดซื้อจำนวนสี่ลำนั้นเป็น เครื่องบินชนิดใดนะครับแต่ว่าก็ยอมรับว่าผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับก็มีความต้องการที่จะได้เครื่องบิน F สามสิบห้า นะครับของบริษัท Lockheed Martin นะครับที่มีราคาลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับกองทัพอากาศ จะได้เครื่องบินจำนวนสี่ลำนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในยี่ห้อใดมาประจำการอยู่นะครับ ซึ่งถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับเดี๋ยวช่องข่าว Channel นะครับจะนำเรื่องของการจัดซื้อเครื่องบินนะครับของกองทัพอากาศรุ่นใหม่เนี่ยนะครับมานำเสนอกันต่อไปครับ